Laisse-moi boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
Laisse-moi boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
Boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นไกผมชื่อซังนะครับ ชื่อ channel ชื่อว่า Rock well นะครับอ่าวันนี้ผมจะมาแจก skin กันนะครับ skin ของผมนั่นเองนะครับสามตัวนี้ที่ผมจะผมใช้อยู่ แต่ว่าผมส่วนมากผมจะใช้เป็นตัว skin นั้นอันอันนี้นะครับ นี่อันนี้อันนี้นะอ่าถ้าใครอยากได้ก็มีลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับอ่าไอตัวนี้ก็โอใช้ได้นะครับเอาบ้าแล้วกูเด็กอ่าเดี๋ยวผมจะไปให้ดูกันนะครับทั้งทั้งนี้ทั้งหมดสามตัวนี้อ่ะตัวตัวตัวนี้ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะครับสองตัวนี้ที่ที่ไม่ได้เห็นที่เดี๋ยวผมจะไปทดลองนะครับแป๊บหนึ่งผมก็เอาออกมาจากนี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากใช้ก็อ่าเอาไปเลยนะครับ ผมไม่ว่านะครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้ใน Block Launcher ก็แล้วกันนะครับถ้าในมาครับมันจะกระตุกนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับไอ้ในเมกานะครับ ไว้ดาวน์โหลดนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เป็นมีได้ไฟล์เต็นนะครับ อ่าผมคงอัดคลิปไม่ได้นานนะครับเพราะเดี๋ยวเครื่องมันปิดไปเองนะครับ อ่า นี่ก่อนนะครับ จากตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้จะอยู่เหมือนกับรูปร่างตัวนี้นะครับ นี่เลดลี่ของผมนะครับที่ผมเล่นไม่เคยโค้งสักครั้งเดียวเลยอ่า นี่นะครับ เป็นตัวนะครับ อ่า อ่า นี่ด้วยนะครับ นี่นะนู่มาถ้าใครอยากถ้าใครอยากได้นะครับนู่มากมากกระดูกเต็มเลยครับไม่รู้ปลาไปไว้ไหนไหนนะครับ นี่ Rock well ตัวที่หนึ่งของผมนะครับนู่นนี่ตัวที่สองนะครับนู่นอยู่ในนู้นอีกมากมายนะครับ นี่ครับอยู่ในนี้อีกมากเลยครับ นี่ครับก็ลุยเลยครับ แล้วก็นู่นอยู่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 ที่บ้านพี่ของของผมตัวหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวครับ ผมจะให้ลองให้ให้ดูหยิบถุงก่อนนะครับ แป๊บเดียวอ่าแป๊บนะครับ อ่ากลับมาอีกแล้วนะครับนี่นะครับเป็นเป็นตัวที่สามของผมนะครับ อ่า อ๋อเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับมันก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับข้างหลังนะครับแต่นี่มันเป็นสีขาวนะครับเสื้อมันอะ เป็นสีขาวเดี๋ยวว่าดิ ดูหน้ามันนี่ครับ อ่าอยู่เหมือนนั่นนู้นเลยนะครับตัวแรกเลยครับอ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ